ครับก็วันนี้นะครับเมื่อกี้เราดูผลลัพธ์นะครับทางภาพมาละตอนนี้เรามาดูผลลัพธ์แบบสดๆกันบ้างนะครับก็วันนี้ผมได้รับเกียรติมากๆนะครับเราจะคุยผ่านซูมแบบสดๆเลยนะครับว่าวันนี้มีพี่คนหนึ่งนะครับอายุสี่สิบสองนะครับชื่อพี่ทิพย์นะครับเป็นผู้ป่วยติดเตียงมาสองปีนะครับเป็นโรคสโตรกนะครับแต่ตอนนี้ดีขึ้นมากๆจากแต่ก่อนเดินไม่ได้ตอนนี้เดินได้แล้วนะครับก็ยังไงเรามาพบกับเขาเลยนะครับก็สวัสดีครับพี่ทิพย์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก็ยังไงอยากให้พี่ทิพย์
สวัสดีค่ะ
อยากให้พี่ทิพย์เนี่ยครับแนะนำนะครับว่าตัวเองเป็นใครทำอะไรอยู่กับเพื่อนๆทางบ้านหน่อยดีไหมครับ
ค่ะ ชื่อพี่ทิพย์สุดาแก้วมุกดานะคะ อายุ สี่สิบสอง ปี เป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญชำนาญการอยู่ที่โรงพยาบาลโชคชัยนครราชสีมาค่ะ
ครับก็อาจจะให้พี่ทิพย์เล่าให้เพื่อนๆฟังนิดนึงว่าก่อนหน้านี้พี่ทิพย์เคยมีปัญหาสุขภาพยังไงบ้างครับพี่
ค่ะ สุขภาพของพี่ทิพย์นี่เริ่มแรกก็มีเรื่องของมีเนื้อเนื้องอกในมดลูกนะคะ แต่ตัดมดลูกทิ้งไปแล้ว จากนั้นก็เป็นสโตรกนะคะ เส้นเลือดสมองตีบ ตีบที่ก้านสมองนะคะ ร่างกายตั้งแต่ปลายจมูกลงมาค่ะ ไม่สามารถขยับได้นะคะ แขนทั้งสองข้างแล้วก็ขาทั้งสองข้างค่ะ
โหหนักมากๆเลยนะครับพี่ก็จริงๆอยากให้พี่ทิพย์เล่านิดนึงว่าแล้วพอมีอาการแบบนี้ เริ่มรักษายังไงบ้างครับก่อนหน้านี้ ตลอดสองปีที่นอนติดเตียงรักษายังไงบ้าง
ค่ะของพี่ ได้ ค่ะ ได้รับการรักษาทางการแพทย์ก่อนเนาะ ก็คือได้รับยาละลายริ่มเลือดนะคะ ชนิดฉีดนะคะ แล้วก็ฉีดสองครั้งนะคะ ในหนึ่งปีน่ะพี่ทิพย์โดนสองครั้ง ซึ่งคนปกติเนี่ยเขาจะโดนแค่ปีละครั้งนะคะ
อืม
ของพี่ทิพย์สองครั้งเลย แล้วก็กินยาละลายริ่มเลือดมาตลอดนะคะ อ่า แล้วก็ เริ่มดูแลตัวเองมาเรื่อยๆนะคะ ทั้งกินอาหารเสริมทุกอย่างในท้องตลาดนะคะ ทั้งการฝังเข็ม การช็อตไฟฟ้า การทำกายภาพ นวดอบประคบสมุนไพร แพทย์แผนไทยแผนจีน แผนโบราณ พี่ทิพย์ทำหมดค่ะ
คือง่ายๆคือลองมาหมดแล้ว
เพื่อให้ตัวเอง
แล้วเห็นบอกว่าพี่ทิพย์เองเนี่ยก็มีการแบบว่าพอแบบสุขภาพไม่ดีก็เลยไปกินมังสวิรัติด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทานมังสวิรัติค่ะ แล้วก็ออกกำลังกายก็ยังไม่ดีค่ะ ก็ยังไม่ได้ดีขึ้น ก็ยังมีความรอยโรคของของโรคก็คือ ยังมีการอ่อนแรงอยู่แล้วพูดไม่ชัด เดินก็ยังใช้ไม้เท้าค่ะ
อ๋อคือเดินพูดไม่ชัดแล้วก็เดินแบบต้องใช้ไม้เท้า แล้วจริงๆแล้วเนี่ยตลอดสองปีที่รักษาอย่างเงี้ยคืออาการเป็นยังไงบ้างครับเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย
ใช่ค่ะ อาการก็ มันยังคงอาการของการอ่อนแรงอยู่ก็คือแค่เปิดฝาน้ำกินนะคะ ก็ทำไม่ได้นะคะ
โหแสดงว่าไม่มีแรงเลยนะพี่
ใช่ใช่เป็นคนไม่มีแรงค่ะ อ่อนแรงอ่ะ
แล้วตอนนั้นคือ พอเป็นผู้ป่วยติดเตียงอ่ะยังตอนที่พี่เป็นพยาบาลเนี่ยเมื่อสองปีก่อนเนี่ยแล้วพอก่อนมามาดีขึ้นตอนเนี้ยครับ แล้วแบบยังไปทำงานได้ไหมหรือยังไง
ค่ะ ทุกวันนี้พี่ทิพย์อ่าไปทำงาน ตอนที่ป่วยอะค่ะ เขาจะให้พี่ทิพย์นั่งทำงานแค่ทำงานเอกสารนะคะ ไม่ได้เดินดูคนไข้เหมือนสมัยแต่ก่อน
แล้วพอรักษามาสองปีไม่ดีขึ้นเลยทุกวิถีทางแล้วนะครับอะไรทำให้พี่ทิพย์ดีขึ้นครับพี่
อ่าพี่ทิพย์ก็เนื่องจากพี่ทิพย์กินยาเยอะเนาะมันจะมียาเกี่ยวกับการชักด้วยพี่ทิพย์ง่วงเวลาทำงานพี่ทิพย์ง่วงมากพี่ทิพย์ก็เลย หากาแฟหรือว่าชาเขียวอะไรก็ได้ที่ทำให้สมองพี่ตื่นอ่ะคราวนี้พี่ไปเจอ อ่ากาแฟของเลกาซี่อ่าเลกาเซเว่นนะคะ ของในงานเกษียณของโค้ชหมูนะโค้ชพี่หมูเขาเกษียณเขาก็แจกเป็นของที่ระลึกแฟนพี่เนี่ย เอามาเอามาวางไว้ที่บ้านพี่ก็เลยลอง ลองดูอ่ะกินแล้วแบบหัวใจปกติไม่เต้นเร็วแบบยี่ห้ออื่นแล้วก็พี่ทดลองแค่ครึ่งซองก่อนนะเพราะว่าพี่เป็นคนไม่กินกาแฟ
ครับ
พอพี่ทดลองแค่ครึ่งซองเนี่ย เฮ้ยมันดีอ่ะมันแบบทำให้สมองพี่แบบปลอดโปร่งแล้วพี่ทำงานได้แล้วก็พูดเร็วขึ้น แล้วก็เผลอวิ่ง ทั้งที่ว่าตัวเองไม่ได้วิ่งมาตั้งสองปีแล้วเผลอวิ่งตามหมอ ก็เลยอ่ะพอกาแฟหมด ก็อยากกินต่อคราวนี้ก็เลยให้แฟนอ่ะติดต่อกับโค้ชหมูให้ให้ช่วยมาส่งกาแฟอีกหน่อยเพราะว่าอยากกินต่อคราวนี้โค้ชหมูอ่ะเขาเป็นคนทำงานอยู่กับวงการพี่อยู่แล้วเขารู้ว่าพี่สุขภาพเป็นยังไงอยู่แล้วเขาก็เลย
ครับ
อ่ารู้ปัญหาสุขภาพพี่เขาก็เลย เข้าให้พี่เข้าโปรแกรม Reborn นะคะ
แล้วพอเข้าโปรแกรม Reborn เป็นไงบ้างครับ
พอได้ Reborn พอได้เข้าโปรแกรม Reborn ปุ๊บ สิ่งที่พี่ประทับใจก็คือ พี่กลับมาวิ่งได้ นะคะล่าสุดเมื่อวานพี่วิ่งได้สี่กิโลเมตรโดยไม่ไม่ได้หยุดนะคะแล้วก็
โห
พูดได้ชัดพูดได้ชัดขึ้นพูดเร็วขึ้นนะคะแล้วก็ สุขภาพร่างกายแข็งแรงจากค่าความดันพี่เนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบนะคะเมื่อตอนที่พี่ป่วย ส่งมาลดลงมาเรื่อยๆนะคะตอนนี้ล่าสุดเมื่อวานพี่ไปหาหมอมาก็คือเหลือแค่หนึ่งร้อยสิบแปดนะคะส่วนแปดสิบเอ็ดนะคะ ปกติหนึ่งร้อยเก้าสิบส่วนหนึ่งร้อยสิบ แล้วก็ค่าใช่ค่ะค่าคอเลสเตอรอลก็
โห
สูงนะคะจากสองร้อยกว่าก็เหลือหนึ่งร้อยห้าสิบส่วนพวก ค่าไขมัน ไขมันรวมไขมันเวลาชั่งน้ำหนักค่ะ ครั้งแรกนะคะสามสิบแปดตอนนี้ล่าสุดเหลือสามสิบสามนะคะ
โหลดไปเยอะเหมือนกัน นี่คือกินมาประมาณสี่เดือนใช่ไหมครับ เห็นที่บอกผม
อ่าสามเดือนค่ะ
สามเดือนนะครับ แล้วน้ำหนักเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
แล้วก็เห็นบอกว่าลดยาแล้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะจากลดยาก็คือพี่จะมียาละลายริ่มเลือดยากันชักแล้วก็ยาริดสีดวงจมูกอีกโรคหนึ่งนะคะที่เป็นล่าสุดก็คือริดสีดวงจมูกมีก้อนในในจมูกนะคะซึ่งก้อนเนี่ยใหญ่มากไปกดการได้รับ กลิ่นพี่ทิพย์จะไม่ได้รับกลิ่นอะไรเลยคราวนี้ยาทั้งหมดเนี่ยจากสิบเม็ดตอนนี้ล่าสุดเหลือทานวันละสองเม็ดนะคะ
สุดยอดมากๆ ดีใจกับพี่ทิพย์มากๆนะก็อยากให้พวกพวกเราทางบ้านนะครับ กดหัวใจกดไลค์ให้พี่ทิพย์เป็นกำลังใจพี่ทิพย์หน่อยดีไหมครับ สุดท้ายละอยากให้พี่ทิพย์บอกว่าพี่ทิพย์รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้สุขภาพดีขึ้น จากเป็นผู้ป่วยติดเตียงสองปี
เออ
พอมาเจอ Reborn สามเดือนเป็นยังไงบ้างครับ สุดท้ายละ
เออรู้ค่ะรู้สึก รู้สึกขอบคุณมากเลยนะคะที่แบบ รีอ่าบริษัทเนี้ยสร้างผลิตภัณฑ์ที่ ตอบโจทย์ คือพี่ทิพย์ก็หาผลิตภัณฑ์เนี่ยมาหลายยี่ห้อมากในการที่จะดูแลตัวเองให้กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติ กลับมาวิ่งได้ ซึ่งฉันวิ่งไม่ได้เลย ฉันเห็นคนวิ่งแล้วฉันแบบทำไมฉันวิ่งไม่ได้วะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่กลับมาวิ่งได้แล้วมาวิ่งกับแฟน ซึ่งมีความสุขมาก happy happy มากๆนะคะแล้วก็ ของแถมของ Reborn คือความสวยนะคะ ลดน้ำหนัก รูปร่างสวยขึ้น กระชับขึ้นผิวพรรณเนี่ยออร่าชอบตรงนี้อะค่ะ สวยสวยขึ้น
ก็ยินดีกับพี่ทิพย์ด้วยนะครับด้วยนะครับ ก็คือดีใจที่ได้สุขภาพใหม่ สามารถพูดได้เดินได้นะครับ ก็ยังไงนะครับอยากให้เพื่อนๆทางบ้านเนี่ยตบมือเป็นกำลังใจให้พี่ทิพย์หน่อยนะครับกดไลค์กดหัวใจให้หน่อยนะครับก็ขอบคุณพี่ทิพย์มากๆนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ